ทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกาลังกายกันดีกว่าเอาย่างเท้าจ้ารู้ไหมออกกาลังกายาดียังไงมันจะช่วยเบิกผวาหวังเจ็บเบาหวานจะลดปดดื้นจะหายไปกลวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นฟรี ้าบกแท็กซี่อ้ายื่นแขนออกมา,ากันเร็วต่อจากนั้นก็กสะบัดแขนซ้ายขวาข้าต่อไปถ้ารีบข้า กับเตาลีปิดเกวไปด้วยปิดปิดปิดเกวต้องปิดปิดปิดซ้ายปิดปิดขวาปิด ั่นเสือหมอบ้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลัลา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 ลลลลขอขอบคุณทุกคนี่วมกันทีปั่นโบในวันนี้ ยังไงก็อยันเงิไปหมไปปันไปโโบกัน